ที่ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับประเมินประชาธิปไตยไทยในช่วง แปดสิบหก ปีที่ผ่านมา
ประเทศเราเนี่ยมียึดอำนาจมาแล้ว สิบแปด ครั้งด้วยกันนะครับ เป็นอันดับที่สี่ของโลก ไอ้สามอันดับต้นๆนั้นเป็นประเทศที่ผมอ่านแล้วก็จำชื่อไม่ได้นะฮะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยึดอำนาจอันดับสี่ของโลก ถ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะฮะ อันดับหนึ่งนะฮะ ยึดอำนาจมากที่สุดนะ แล้วเป็นไงครับปัจจุบัน เราจะพูดก็ไม่ได้ เราจะคิดจะไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้ มีอะไรมาครอบปากเราไปทั้งหมด แล้วเราคิดว่าจะเป็นประชาธิปไตยเหรอนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการยึดอำนาจโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ท่านคงพอจะจำได้นะฮะ แล้วก็มีการเลือกต่อมาก็มีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ มีรัฐบาลประชาธิปไตย นะ ผมก็คิดว่าประชาธิปไตยน่าจะเบ่งบานแล้วนะ ถึงแม้ตอนนั้นผม ยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มีการเลือกตั้งยังไปจับกุมที่บุรีรัมย์มา สิบเอ็ด ล้านกว่าเนี่ยนะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ นักการเมืองก็อยากเอาชนะกันบ้างก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าจะให้ผมให้คะแนนตอนนั้นก็ให้สักเจ็ด เพราะยังมีการทุจริตใช่ไหมการเลือกตั้งกันอยู่นี่ใช่ไหมจะให้ถึงแปดถึงเก้าถึงสิบก็คงจะไม่ได้หรอกนะครับ แต่ประชาธิปไตยมันก็เบ่งบานมาเรื่อยๆจนกระทั่งอ่ะปีสี่เก้ามายึดอำนาจอีกแล้ว มันอะไรวะเพิ่งสิบห้าปีมันก็ยึดอำนาจกันอีกแล้ว นะครับ ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของทีสำหรับประเทศไทยนะ นะ แต่พออีกไม่กี่ปี ปีห้าเจ็ด ทหารก็มายึดอำนาจอีกแล้วนะครับเฮ้ยมันมันอะไรกันเนี่ย แต่ความจริงผมก็รู้นะ เพราะผมจะรู้ก่อนทุกทีนะ เพราะเราติดตามใช่ไหม ทีนี้พอหลังจากยึดอำนาจปีห้าเจ็ด เนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นไงท่าน เขียนรัฐธรรมนูญก็โกง จะทำประชามติก็โกง เนี่ยให้นาทีเวลานะผมน้อยไปเลยอธิบายไม่ได้นะ ประชามติก็โกง รัฐธรรมนูญก็โกง ออกกฎหมาย ลูกต่างๆก็โกง นะ โกงไม่พอคิดว่าแพ้ยังแพ้อยู่ ก็ออกคำสั่งมาโกงสำทับขึ้นไปอีกนะ แม่งเรียกว่าแม่งโคตรโกงเลยก็แล้วกัน นะครับ นะโกงทุกวิธีทาง เรารู้แล้วอย่างเนี้ย มึงสืบคิดจะสืบทอดอำนาจแน่นะครับ นะแต่ก็ไม่มีเสียงจากผู้อำนาจนี่ว่าจะสืบทอดอำนาจเป็นอีแอบอยู่เบื้องหลังมันอยู่นะนะ นะครับ อ่าต่อมาก็ คำสั่งต่างๆที่ออกมาพรรคการเมืองแทนที่เคลื่อนไหวได้ก็เคลื่อนไม่ได้ใช่ไหม ก็ให้พรรคใหม่เนี่ยจดไปจดแจ้งจดตั้งพรรคกันตอนนี้พรรคใหม่ก็ยังจดกันอยู่ยังไม่ได้ตั้งอย่างพรรคเกรียนก็ยังไม่ยอมให้เขาจดเลยนะ นะครับอ้าว ก็ดูต่อไปนะครับ เลือกตั้งก็ไม่ยอมเลือกตั้งเลื่อนไปแล้วห้าแปดก็แล้วห้าเก้าก็แล้วหกศูนย์ก็แล้วหกหนึ่งก็แล้ว อันนี้มาหกสองนะครับแล้วก็บอกขอเวลาไม่นานจะคืนความสุขให้ หลอกพวกเราไปอยู่นั่นน่ะนะ แล้วตอนนี้ไปอังกฤษ บอกเขานะว่าจะเลือกตั้งหกสอง แต่ฟังท่านฟังให้ดีนะ แต่มีข้อแม้ว่าต้องหลังพิธีสถาปนาเอ๊ะ แล้วเองเสือกด้วยอะไรด้วยเหรอไม่ได้อยู่ในโรดแมพเลยตอนนี้เอามาพูดแล้วเราก็มีพรรคจดใหม่เยอะแยะเลย นะ เผอิญมีพรรคหนึ่งชื่อเหมือนโครงการของรัฐเลย นะ นะโครงการประชารัฐ มีพรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นมาในประเทศไทยขึ้นมาผมเอ๊ะทำไมมันจดชื่อเหมือนโครงการของรัฐเลยวะ เลยไปเลยไปดูหน่อยว่าใครไปจดแจ้งชื่ออ๋อพี่ชวน พี่ชวนชูจันทร์เอง คนชื่อชวนเราก็รู้จักท่านเดียวเนี่ยท่านชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยแล้วคนชื่อชวนเนี่ยปกติต้องคนโบราณแล้วนะครับ นะถ้าชื่อปัจจุบันเนี่ยต้องอย่างเสรีพิศุทธ์อย่างเงี้ย <laughs> ถึงจะเท่หน่อยใช่ไหม ชื่อชวนนะขอโทษนะพี่ชื่อชวนชื่อพี่โบราณเหลือเกิน ทำไมถึงโบราณเนี่ยก็คุณพ่อผมชื่อชื้น <laughs> ผมก็ดูเอ๊ะคุณโบราณเหลือเกินแล้วคุณไปดึงเอาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามาในพรรคได้ไงคุณไปเอามาปรีชารุ่งเรือง สมบูรณ์สุขเข้ามาได้ไงคุณไปเอาคุณสุชาติเข้ามา
ท่าน ท่านท่านเสรี
นั่นได้ไง
ถ้าผมจะสรุปคือคะแนนคะแนนไม่ค่อยดีใช่ไหม
คะแนนเหรอ
คือ
นี่ยังไม่ได้พูด
เอาเอาคะแนน
ยังไม่ได้พูดอุปสรรคเลย
เดี๋ยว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 มีเดี๋ยววนไปอีกรอบฮะมันหมดห้านาทีฮะ
คะแนน ถ้าถ้าตอนนี้นะให้ศูนย์
ศูนย์โอเค
นะครับ
ครับครับ
ไม่มีประชาธิปไตยขณะนี้เลย
ครับครับครับผม ผม
เดี๋ยวอุปสรรคผมไปพูดทีหลังแล้วกันนะ
ครับ ครับครับเอาเอาศูนย์ก่อนนะฮะ
นะครับ อ่าศูนย์ก่อน
ครับผมเคย นั่น นี่ผมเซอร์ไพรส์มากนะบางทีเข้าใจว่าตอนแรกเป็นฐานเสียงพรรคอื่นเนี่ยไปไปปรบมือให้ท่านหมดเลย
ไม่มีเลยผมไม่รู้จักใครทุกคนผมมาสองคนเองวันนี้นะ